วันนี้สามีเจ๊หมูเข้าครัวไปผัดอะไรก็ไม่รู้ในครัว กลิ่นเนี่ยหอมไปทั่วบ้านเลยนะ เจ๊หมูตามไปดูเนี่ยโอ้โหบอกเลยค่ะว่านางกำลังทำแหนมผัดไข่แต่ว่าใส่วุ้นเส้นเข้าไปด้วย ความหอมของเมนูนี้เนี่ยทำเจ๊หมูหิวจริงๆเลยค่ะวุ้นเส้นนุ่มๆแหนมเปรี้ยวๆผัดกับไข่นัวๆรสชาติเข้ากันสุดๆไปค่ะ เราไปดูนางทำที่ครัวกัน เริ่มจากนำหัวหอมที่ได้ล้างทำความสะอาดดีแล้วมาหั่นขั้วออก แล้วมาผ่าแบ่งครึ่ง ก่อนจะค่อยๆหั่นตามแนวยาวเป็นชิ้นๆไม่ต้องหนามากเกินไปนะคะหั่นแบบนี้ได้หรอเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน จากนั้นนำมะเขือเทศลูกโตๆที่สามีเจ๊หมูไปเลือกมาจากตลาดเองกับมือเลยนะ เอามาหั่นให้เป็นชิ้น โดยจะหั่นแบ่งครึ่ง และค่อยๆหั่นแบ่งเป็นซี่ๆชิ้นกำลังพอดีคำเลยค่ะ ต่อมาค่ะพระเอกของเรา เราก็จะเอาแหนมมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ และก็ค่อยๆใช้มีดเนี่ยแหละค่ะสับๆให้พอละเอียด ถ้าใช้มีดสับมันจะไม่ละเอียดมากนะคะ สับไปได้เลยค่ะ ให้พอละเอียดประมาณนี้ก็ได้แล้วนะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ จากนั้นไปเริ่มผัดวุ้นเส้นกันเลย ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็ตามด้วยกระเทียมที่เราได้โขลกเตรียมเอาไว้ค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมเล็กน้อย ให้น้ำมันเริ่มเดือดดีเลยนะ และก็ตอกไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ2ฟอง ค่อยๆคนนะคะ ให้ไข่ไก่พอแตก ให้กระเทียมพอเข้ารวมกันกับไข่ เมื่อไข่เริ่มสุกเล็กน้อยก็ตามด้วยหัวหอมลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเล็กน้อย ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามด้วยแหนมลงไปได้เลย ผัดต่ออีกหน่อยนะคะ ให้แหนมรวมกับไข่ในกระทะ และให้ทุกอย่างพอเข้ากัน จากนั้นใส่วุ้นเส้นของเราลงไปเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อย ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน ให้วุ้นเส้นพอยุบตัวลง แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และก็ซีอิ๊วดำเล็กน้อย จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากัน ให้เครื่องปรุงละลายแล้วก็เคลือบทั่วตัววุ้นเส้นของเรา จนเริ่มเปลี่ยนสี จากนั้นตามด้วยมะเขือเทศ พริกชี้ฟ้าแดง ที่เราได้หั่นเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน ก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมที่เราได้หั่นเตรียมไว้ก่อนแล้วค่ะใส่ลงไป กลิ่นของแหนมก็คือหอมขึ้นมาเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างสุกได้ที่ ก็ยกกระทะแล้วก็นำไปตักใส่จานที่ได้เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ตักลงไปแบบเต็มๆจาน ควันขึ้นหอมๆแบบนี้น่าทานมาก เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูแหนมผัดไข่ใส่วุ้นเส้น สีสันหน้าตาน่าทานมาก วุ้นเส้นนุ่มๆ ปรุงรสเข้ากันอร่อยกลมกล่อม แหนมเปรี้ยวกำลังดี รสชาติตัดกันลงตัวสุดๆ อิ่มอร่อยกันได้ทั้งบ้านเลยจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ